อะไรมาพวกผมต้องมานั่งแต่ว่าถ้ามีอะไรถามที่ผม
อือฮึ
ครับ
รับโทรศัพท์นะคะ
เฉพาะแต่ผมบอกก่อนนะ จริงๆถ้าท่านถามผมเนี่ยผมผมบอกแล้วไงว่านี่เฉพาะคดีที่ผมรับ
อืม
ซึ่ง
ผมมีคดีเยอะ
สี่สิบกว่าท่าน
ผมมีคดีเยอะ
แบบนี้
อือฮึ
แต่ว่าของพวกท่านเนี่ยไม่ใช่ของผมไง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วท่านมาถามแล้วท่านจะมาเอี่ยวเนี้ยท่านต้องไปตั้ง ท่านต้องมีสิทธิ์ก่อน
อืม
สิทธิ์ของท่านคือท่านต้องเป็นผู้เสียหายแล้วไปแจ้งความไว้
อือฮึ
ถ้าท่านเสียหายแต่ท่านไม่ได้แจ้งความแล้วท่านมาถามรายละเอียดเนี้ย
อืม
ผมพูดในเรื่องของกฎหมาย
อันนี้แจ้งแล้วค่ะ
ท่านไม่มีสิทธิ์เข้ามายุ่งเพราะว่าท่านไม่ใช่ตัวความในคดีผม
อืม
แต่ถ้าท่านไปตั้งว่าท่านเป็นผู้เสียหายในคดีนี้
แต่เราต้อง
เนาะ
อืม
ตั้งเอาเป็นคดีใหม่ใช่ไหมครับเนี่ย
แล้ว ใช่ครับ
อืม
ท่านมีสิทธิ์ที่จะมาขอเฉลี่ยทรัพย์
อืม
ครับ
จากคดีที่ผมยึด
ครับผม
นะฮะ
ครับ
ท่านต้องไปก่อสิทธิ์ในตัวท่านก่อน
อืม
ก่อสิทธิ์ทางกฎหมายนะ
ตอนนี้เราก็จะ
ทำ
แต่ตอนนี้จริงๆแล้วคือ ท่านเอาตรงไปตรงมาคือท่านเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะมา มาในคดีที่ผมทำ
อืม
ผู้เสียหายในคดีผมเท่านั้นน่ะที่เขาจะมีสิทธิ์
อืมอืมอืมเข้าใจ
ใช่ไหมครับเราพูดจริงๆ
ครับ
เราเราไม่ได้
อืม
แต่ท่านเองเนี่ยในคดีท่านเมื่อท่านก่อสิทธิ์แล้วเนี่ย
เดี๋ยวรออัยการมางวดหน้าอัยการมาถามอัยการ
ครับ
การอายัดมันจะมาโยงกัน
อืม
อ๋อ ครับ ๆ
อืม
เพราะว่าเขาก็ต้องใช้เรื่องของกฎหมายฟอกเงิน
ขอขออนุญาตแป๊บหนึ่งขออนุญาตแป๊บหนึ่งคำว่าก่อสิทธิ์ในตรงนี้นี่ เช่นยกตัวอย่างขณะนี้เราไปแจ้งความแล้วก็ออนไลน์แบบนี้ใช่ไหมคะ
เรากำลังเริ่มก่อเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
เออนี่ค่ะ
คือถ้าท่านนั่งบ้านอยู่เฉยๆท่านบอกลงทุนไปแล้วโดนโกง
เออ อืม อ่าด้วย
ท่านมีสิทธิ์
อืม
นั่นคือสิทธิ์ในความรู้สึก
ค่ะ
อืม
แต่สิทธิ์ในทางกฎหมายยังไม่เกิด
ค่ะ
ในการก่อแจ้งความเท่านั้น
สิทธิ์ในทางกฎหมายคือท่านมาแจ้งความให้
ค่ะ
อืม
ปากคำ
อืม
นั่นคือสิทธิ์ในทางกฎหมาย
ค่ะ
ผมอาจจะพูดเป็นวิชาการเนาะแต่ว่า
ก็นั่นแหละนั่น
ชัดเจน
แต่ว่ามัน
ก็
ครับท่าน
สำคัญไง
ค่ะอ่าชัดเจน
ชัดเจนชชัดเจน
ถ้า
แล้วค่ะ
ดีมาก
ไม่อธิบายอย่างนี้
อืม
ครับ
พระท่านบอกเอ้ยฉันเสียหาย ลงทุนไม่ได้ไปแจ้งความไปถึงเวลาฉันขอแบ่งเงิน
ค่ะ
อืม
อะไรคือคือท่านเข้าใจไหมถ้าท่านไปแจ้งความแล้วเนี่ยท่านจะต้องสอบปากคำเอาพยานหลักฐานมา
ค่ะ ค่ะ
ตำรวจเนี่ยจะเป็นคนหรือพนักงานสอบสวนเนี่ยเป็นคนกรอง
ค่ะ
กรองว่าท่านคือผู้เสียหายจริงมีหลักฐานจริง เพราะฉะนั้นท่านมีสิทธิ์จริง แต่ถ้าท่านนั่งอยู่ที่บ้าน แล้วท่านไม่ได้แจ้งความ แล้วท่านบอกก็ฉันเสียหายฉันมาขอแบ่ง อย่างนี้อีกสิบคนยี่สิบคนก็ยกมือขอแบ่งหมด
ค่ะ
นี่คือกฎหมายมันกำหนดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นท่านต้องไปก่อสิทธิ์ที่ถูกต้อง
ตอนนี้เราก็แจ้งความมาแล้วครับ
แล้ว
อันนั้นเป็นกระบวนการ
เก้า
เออ
ที่
กันยายังไม่ได้
ค่ะนั่นแหละค่ะ
พนักงานสอบสวนดำเนินการไป
เราถือว่าทุกคนทุกคนแจ้งสิทธิ์แล้วใช่ไหมคะตรงนี้ อ่าคือคือเราไปแจ้ง
ก็ทุกคนเริ่มก่อสิทธิ์
ค่ะก่อสิทธิ์แล้วใช่ไหมคะ
แล้วสิทธิ์ของท่านจะสมบูรณ์เมื่อศาลเนี่ยได้มีคำสั่งว่า ให้ผู้ต้องหาเนี่ย
เฉลี่ย
ชดใช้ตามมาตรา
ค่ะ
สี่สิบสาม ของปวิอาญา
ค่ะ
พอมีตรงนั้นเนี่ยท่านมีกระดาษแล้วแต่ว่าเงินอยู่ไหน
อืม
ในทางคดีควบคู่ก็คือกฎหมายฟอกเงินที่ที่อนุกรรมการท่านพูดถึง ตัวนั้นอาจจะเป็นมือที่ไปดึงเงินมาเอามากอง
ค่ะ
แล้ว ศาลที่ท่านฟ้องเนี่ยเป็นเป็นเป็นกระดาษแผ่นนั้นเนี่ย ก่อสิทธิ์นี้ฮะท่านมีสิทธิ์ที่จะมาหยิบเงินตรงนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ
ผมยกตัวอย่างนี้น่าจะเห็นภาพเนาะ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นภาพเห็น
แล้วก็ไปลง มันก็จะถ้าท่านแจ้งไม่ถนัด ท่านให้ตำรวจที่โรงพักลงให้
เขาไม่ทำให้ค่ะเขาบอกว่าโลภ
ฮะ
เขาไม่ให้ค่ะเขาบอกว่าโลภ
บอกให้เขาลงประจำวันด้วยว่าไม่แจ้งไม่รับแจ้งแล้วก็โลก
โลภโอเค
บอกให้เขาเขียนเลย
โอเคในระบบน้องอะไร
ถ้าเขาถ้าเขาไม่เขียนบอกเขาว่าคุณลง
อืม
ถ้าคุณไม่ลงคุณ ถ้าคุณไม่ลง พี ซี ที ให้คุณลงประจำวันให้
แล้วก็ทุกสอนอมี
ว่าเพราะเหตุใด
ทุกสอนอมีใช่ไหม
ทุกสน.เข้าได้หมดครับ
อ่าออนไลน์ได้หมดแล้วทำไมแล้วขอโทษนะเอาจริงๆไหม
ทุกโรงพัก
เหมือนที่บอกกับรองใช้ลายใช้ลายเท้าเขี่ย
ก็ก็เดี๋ยวนะพอแจ้งเข้าพีซีทีนะเข้าระบบออนไลน์ หลังจากนั้นเนี่ย
ขอเป็นบันทึกมาได้ใช่ไหม
เขาก็จะมีสองแบบคือท่านให้การกับตำรวจที่รับผิดชอบมันก็จะไปที่ปส ปสพนัสหรือปสเนี่ยประสานกับโรงพัก
อืม
ให้ท่านให้การที่โรงพัก แล้วเขาก็จะส่งมาให้ลงที่ปส นั่นคือกรณี พี ซี ที กรณีที่สองคือท่านแจ้งที่โรงพัก โรงพักเองเนี่ย เขาก็ไม่ทำหรอกเพราะมันเป็นคดีแชร์ลูกโซ่
ใช่
เขาก็จะสอบปากคำ แล้วท่านให้ข้อมูลเขานิดหนึ่งว่า เรื่องนี้ปอสเนี่ยเขาเป็นเจ้าภาพ เขาก็จะประมวลเรื่อง ส่งกลับมาให้ปอส อันนี้คือไม่ผ่านระบบ พี ซี ที คือเหมือน walk in เข้าไปแต่กรณีเนี้ยท่านจะเจอกรณีที่เขาเนี่ย
อ๋อฮะ
ไม่อยากดำเนินการเยอะเพราะว่า
อันนี้ชัด
เอ่อเราเข้าใจตำรวจโรงพักนะงานเขามีเยอะ
อืมใช่เขาพูดแบบนี้หมดเขางานแบบนี้เยอะ
ก็ถ้าท่านไปเจอคนที่มีจิตอาสาเยอะ ท่านก็ได้ดูแลดีแต่ถ้าคนที่เขาเหนื่อยเยอะเขาก็อาจจะปฏิเสธเลยแล้วก็บอกให้ไป อันนี้กรณีที่สอง กรณีที่สามคือท่านไปที่ปอสเองเลย
อือฮึ
โดยตรงแต่นี้ไปที่ปอสเนี่ย น่าจะไปสักสี่ซ้าห้าคน
อืมฮึ
ไปคนเดียวเนี่ย เขาเขาก็ไม่รู้ว่าคดีใหญ่คดีเล็ก
อืม
แต่ตอนนี้ปอสเขารู้แล้ว
อือฮึ
เพราะว่ากองกับสี่ที่เขารับเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนไหมนะแต่ว่ากองกับสี่ กกสี่ปอสเนี่ย ที่นั่นอ่ะเขาจะต้องให้ให้ ให้บริการท่านล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าท่านไม่ได้รับความสะดวกท่านก็ขอเข้าพบท่านผู้กำกับสี่
ผู้กำกับสี่ปอส
อ่า อ่าก็ก็บอกว่า
โอเค แล้วเราไปมาแล้วไง
ก็เพราะฉะนั้นสาม